ของจริงนะคะ นี่ไปโรงงานน้ำหอมเลยที่ฝรั่งเศส อยากให้ลูกค้ามาดามฟินทุกคนภูมิใจได้เลย ทุกกลิ่นของมาดามฟิน หัวน้ำหอมเรานำเข้าจากประเทศฝรั่งเศส ไม่ใช่ใครจะไปง่ายๆนะคะ มาดามฟินแบรนด์แรกและแบรนด์เดียวที่ได้รับเชิญไปถึงฝรั่งเศส อันนี้คือเตรียมดอก tuberose ค่ะ
มาปลูกดอกซ่อน
ดอกซ่อนกลิ่นที่มีอยู่ในบีเลิฟอยู่ในเซนชัวสีแดง
อยู่ในโซเซ็กซี่
โซเซ็กซี่เยอะมากเออ
โอ้เยอะมาก
อันนี้เขาเพิ่งเตรียมดิน
แต่
ใช่ค่ะ
อันนี้เขาเพิ่งเตรียมดินนะคะนี่
แต่ไม่ใช่ซ่อนกลิ่นแบบเรานะพี่
ไม่ใช่ไม่ใช่ เป็นซ่อนกลิ่นเฉพาะสายพันธุ์ที่นี่
ไม่ใช่
อย่าง jasmine ก็เหมือนกัน ทุกคนอย่าไปคิดถึงมะลิที่เราไหว้พระนะ แต่มันยังไม่มีดอกนะคะ ไม่เหมือนบ้านเราเลยค่ะ อันนี้คือดอกกุหลาบนะคะ เขาเรียกว่าดอก Rose de Mai ไม่ใช่แค่แบบปลูกดอกไม้แบบไม้ประดับอะไรเรื่อยเปื่อยนะ อันนี้คือเจ้าของไร่นะคะ ที่ทำให้เราเนี่ยเขาคือ gen ที่ห้า บ้านเขาคือปลูกดอกไม้นะคะ เพื่อส่งให้กับเมนเนี่ย เมนก็คือหัวน้ำหอมที่ทำให้เรา
อย่างฟาร์มก็จะเป็น
ค่ะ
contract ของบริษัทนี้เลยแล้วก็เขาจะไม่เปลี่ยนฟาร์มเพราะว่าเขากลัวเรื่องดินที่จะแตกต่างกันไป
อ๋อ อืม อาเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยปลูกดอกไม้ให้กับของเมย์เท่านั้นของเมย์โอ้แล้วก็ทำให้มาดามฟินด้วยนะคะ
ใช่ครับใช่ครับ